เรื่องเราเช้านี้ 6:54 นาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อครับยังอยู่ในเรื่องสังคมทั่วไปกันอยู่นะครับ เมื่อวานนี้นำเสนอข่าวคนแพร่ภาพในโซเชียลเป็นภาพสาวเปลือยเต้นบริเวณแพริมน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ ออกเข้าไปฮะโดยระบุว่าเป็นพื้นที่ล่องแพในลำน้ำแม่วางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการเผยแพร่ใน YouTube จนมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ล่าสุดตำรวจโรงพักแม่วางเชียงใหม่กับนายกอบต.แม่วินที่แม่วางคุณเกษรินตุ่นแก้วเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุก็เข้าแจ้งความ เพื่อจะออกหมายเรียกสาวประเภท2นะครับตกลงเป็นสาวประเภท2ที่อยู่ในภาพมารับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัน ถ้าเธอยังไม่มาตำรวจจะออกหมายจับนะครับ
ส่วนผู้ที่นำคลิปนี้ไปเผยแพร่ก็มีความผิดนะคะตามมาตรา 16 พรบคอมพิวเตอร์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินอำเภอแม่วางเชียงใหม่คุณเกษรินบอกว่าที่ออกมาแจ้งความก็เพื่อจะปกป้องจารีตประเพณีที่ดีงามของชุมชนเพราะว่าที่แพนี้ทางชุมชนแม่วินเนี่ยเป็นคนดูแลจัดการ แล้วก็ที่มาแจ้งความเป็นเพราะว่าไม่อยากจะให้ใครเอาไปเป็นแบบอย่างก็เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมหัวหน้าหน่วยพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันปัญหานี้ นอกจากนี้ในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีผีป่าผีน้ำคอยดูแลมีพิธีเลี้ยงผีเพื่อความสงบสุขเป็นประจำกันทุกปีเพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นชาวบ้านเขาก็บอกว่าบางทีมันก็ไม่ดีนะคะ
เห็นว่ามีรายงานว่าเป็นสาวประเภท2ซึ่งไปเพิ่งไปผ่าตัดหน้าอกมา
ค่ะ
ก็ต้องการจะเปิดเผย โชว์อะไรกันยังไงแต่ว่าเขาถือกันนะ
ชาวบ้านเขาถือค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับจะได้ตัวมาเมื่อไหร่อย่างไร มีคลิปหนึ่งนะครับอันนี้หลังจากที่คงได้ติดตามข่าวคลิปเกี่ยวกับกรณีจับผิดตำรวจเอาว่ากันตรงๆตำรวจจราจรคราวนี้
ค่ะ
ไปถ่ายคลิปตำรวจซึ่ง กลายเป็นกรณีที่คนขับรถอาจจะดูเป็นการประจานตัวเองมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คุณแกล้งบ้าเปล่าตำรวจ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับมีการส่งต่อคลิปชื่อคนรวยใจร้อนกับตำรวจใจเย็นความยาว 2นาทีเศษๆ
อะไรของคุณอ่ะ เฮ้ยไปดิผมไม่ได้ฆ่าคนตาย
ในคลิปเป็นภาพเหตุการณ์ขณะผู้ขับขี่รถยนต์กำลังเถียงกับตำรวจอย่างมีอารมณ์
ไม่ก็ไปดิก็นำไปดิ จะรออะไรอ่ะไม่ฆ่าคนตาย
ขณะที่ตำรวจน่าจะดูใจเย็นในการโต้ตอบกลับมา
ทำไมอ่ะ
เนื้อหาก็คือตำรวจโบกรถของชายหนุ่มคนนี้หลังจากขับผิดกฎจราจรเตรียมจะเชิญไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
ทำไมอ่ะมีผิดอะไรเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะคุณเป็นพ่อผมเหรอ
และกำชับให้ขับรถตามมาเพราะส่วนใหญ่ผู้ขับขี่มักจะหนี
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้หยาทำไมคำว่ากูนี่หยาเหรอกฎหมายข้อไหนผมมีกฎหมายมาทำไมเหรอคุณ
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชายคนนี้ จนเกิดการโต้เถียงกัน ดูคลิปกันนะฮะ
ทำไมอ่ะผมไม่ปีศาจทำไมเหรอเฮ้ย
ฮะ
หนูต้องหนีคุณด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้สิส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าให้ขับรถไปสน.นี่
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คุณแกล้งบ้าเปล่าตำรวจ คุณเป็นอะไรของคุณอ่ะ
จะเป็นอะไร
เฮ้ยก็ไปดิผมไม่ได้ฆ่าคนตาย
รู้แล้วว่าไม่ได้ฆ่าคนตาย
ไม่ก็ไปดิก็นำไปดิ
จะไปหรือเปล่าล่ะ
เอาจะรออะไรอ่ะกูไม่ได้ฆ่าคนตาย
เฮ้ยอย่าใช้คำว่ากูสิ
ทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะมีผิดอะไรเหรอ
อายุเท่าไหร่อ่ะมันเรียกพูดกูพูดมึงนะมันเราไม่ได้อายุเท่ากันนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะคุณเป็นพ่อผมเหรอ
ไม่ใช่พ่อก็จะมาพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้หยาบทำไมคำว่ากูนี่หยาบเหรอมีกฎหมายข้อไหนผมมีกฎหมายมาทำไมเหรอคุณ
อย่าสิ เรียนกฎหมายมาจากสำนักไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะผมนิติศาสตร์ทำไมเหรอเฮ้ยคำว่ากูมันผิดกฎหมายด้วยเหรอ
มันไม่ผิดแหละแต่ว่า
ผิดป่ะ
มันไม่เหมาะกับสถานภาพ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณก็พูดกับผมมาดิ
อายุอย่างเราเนี่ยจะมาพูด
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเปิดบริษัทครับทำไมเหรอครับ
มึงได้ยังไง ไปงั้น
ผมผิดอะไรเหรอครับ
ขับรถกลับลองดูซิว่าคุณจะไปไหมสน.
โอ้โธ่สน.ดินแดงอยู่ตรงนี้ผมรู้จัก
นั่นแหละเชิญ
โธ่คุณก็ขับไปดิ คุณก็ขับมาดิไปดิ ทำไมผมต้องหนีด้วยอ่ะเฮ้ยคุณผมผิดอะไรเหรอ ไม่คุณลงดิ
เชิญ
ไม่ผมผิดอะไรเหรอผมขับแค่ผมไม่ได้ขายยาบ้านะผมไม่ได้ฆ่าคนตาย
รู้แล้ว
ไปดิไป หนอนดินแดงอยู่แค่นี้ป่ะ นะคุณอย่าพูดมากจะปรับกี่หมื่นผมก็ปรับนะคุณอย่าพูดมากเข้าใจป่ะ นะคุณอย่ามาขู่ผมนะ
ผมไม่ได้ขู่คุณเลยนะเนี่ย
ผมจะบอกว่าผมแหมผมไม่อยากจะคุยด้วยนะคุณอย่าพูดอะไรมากนะ
ถ้าผมขู่คุณตรงไหน ฮะ
แล้วคุณบอกอะไรว่าคุณบอกว่าผมหนีผมต้องหนีทำไมอ่ะ
ผมขู่คุณตรงไหน
เฮ้ยคุณดูรถด้วยนะผมไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์
อันนั้นเป็นครับ ไม่ได้เกี่ยวกันว่า
นะ
รถจะเป็นรถอะไร
เฮ้ยผมไม่หนีอยู่แล้ว
คนขับรถก็คือคนขับรถ
เฮ้ยแล้วคุณบอกผมจะหนีผมจะหนีทำไมอ่ะ
ถ้าไม่หนีก็เลี้ยวตามมาเดี๋ยวผมจะพาไป
ก็ไปดิก็ไปดิสน.ดินแดงก็ไปดิ
ดูซิว่าจะไปหรือเปล่า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำไมคุณต้องไม่ไปด้วยสน.ดินแดงอยู่แค่เนี้ย
ใครไม่ไป
ทำไมผมต้องไม่ไปด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมผมต้องไม่ไปด้วยสน.
เราก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าคุณจะไปหรือไม่
ดินแดงอ่ะ เฮ้ยผมเปิดบริษัทอยู่ตรงนี้คอนโดมีสน.ดินแดงเนี่ยผมไปอยู่ประจำตรงเนี้ย
งั้นก็ไป
โอ้โหเฮ้ยคดีอะไรเหรอไม่คดีอะไรเหรอผมขายยาบ้าเหรอ ผมขายยาบ้าเหรอผมขับรถผิดเลนมาแค่เนี้ยเป็นไรเหรอ
ไม่ได้ค้ายาบ้า
ไม่ผมคิดว่าผมจะต้องปรับกี่หมื่นกี่แสน
ปรับ 400 บาท
เฮ้ยผมต้อง เฮ้ยแล้วผมต้องหนีเหรอ
สน. ก็ไม่แน่
ผม
จะบอกว่า
คุณอย่ามานั่นเลยผมจะต้องหนีทำไม ผมจะต้องหนีทำไมวะ ฮะ ดูด้วยผมจะต้องหนีทำไมคุณอย่าพูดคำว่าผมจะต้องหนีผมไม่หนีหรอก คุณจะปรับว่า40,000 400,000ก็ได้ นะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหนีหรือไม่หนี
เฮ้ยจะต้องหนีทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไป
เฮ้ยรถถูกกฎหมายเฮ้ยรถถูกกฎหมายอย่าแกล้งบ้าเข้าใจป่ะ นะรถถูกกฎหมาย
ก็น่าจะเป็นผู้บันทึกภาพเหตุการณ์ด้วยตัวเองซะด้วยซ้ำไปหรือไม่ก็คนที่มาด้วยกัน แล้วก็มาโพสต์ใน Facebook ระบุข้อความ ที่อ่านต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนคำว่ากูเป็นคำว่าฉัน และคำว่ามึงขออนุญาตนะฮะเป็นคำว่าเธอนะครับเพื่อให้อ่านได้ราบรื่น แต่ให้เข้าใจเลยนะครับว่าคำที่จะอ่านต่อไปนี้เนี่ยเปลี่ยนคำจากกูเป็นฉัน มึงเป็นเธอนะครับเพื่อให้อ่านได้ราบรื่นอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ ข้อความระบุว่าฝากถึงไอ้ตำรวจจราจรสน.ดินแดงหน่อยนะว่าคนอย่างฉันไม่มีหนีฉันแค่ขับรถผิดเลนฉันไม่ได้ฆ่าคนตายฉันไม่ได้ค้ายารถฉันก็ถูกกฎหมายไม่ใช่รถเลี่ยงภาษีและคำพูด
กูมึงอ่ะ
ไม่ผิดกฎหมายใครก็พูดกันทั้งประเทศแต่ฉันโมโหที่เธอบอกว่าฉันจะหนีไม่กล้าตามเธอไปสน.ดินแดงแถมชักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปฉันอีกเสมือนฉันเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรงแต่ฉันบอกว่าให้เธอนำฉันไปไงจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับมาฉันไม่ใช่เด็กแว้นแต่พอถึงสน.ดินแดงเธอหรือเปล่าที่โยนเรื่องให้ร้อยเวรแล้วรีบหนีไปปล่อยให้ร้อยเวรรับหน้าแทนฉันบอกว่าพวกเธอปรับมาเต็มอัตราเลยไม่ต้องลดให้ฉันสรุปปรับแค่500 บาทแล้วทำไมฉันต้องหนีเธอวะเพราะฉันไม่กลัวเธออยู่แล้ว
คำว่าเธอกับเพราะว่าฉันเปลี่ยนเป็นคำสมัยโบราณก็แล้วกัน
พ่อขุนรามค่ะ
ก็ปรากฏว่าเสียงที่วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะก็ไม่ย้ำกันละกันแต่ท่านผู้ชมดูก็ว่ากันไป อันนี้เป็นกรณีของคลิปเกี่ยวกับตำรวจที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง ต่อมานะครับนักข่าวตรวจสอบผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปตำรวจเนี่ยชื่อดาบตำรวจเล็กศรีสมบูรณ์ เป็นผบ.หมู่สน.ผบ.หมู่จราจรสน.ดินแดง เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า 25 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยน้องไบรท์
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะคะพบผู้กระทำผิดขับรถเป็นรถเบนซ์สีดำขับลักษณะคร่อมเลนก็เลยโบกเรียกตามปกติแต่ดาบตำรวจเล็กบอกว่าถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำไม่สุภาพก็ทราบชื่อคนขับเนี่ยนะคะดาบตำรวจเล็กบอกว่ามีหน้าที่รักษากฎหมายเห็นผู้กระทำผิดก็ต้องจับกุมไม่ได้เลือกปฏิบัติว่ารถคันนั้นจะเป็นรถหรูราคาแพงแค่ไหนด้วยหน้าที่แล้วไม่สามารถตอบโต้ได้ผู้บังคับบัญชาก็กำชับอยู่เสมอว่าต้องเป็นตำรวจอาชีพไม่ควรทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
นี่นะฮะก็เป็นอีกกรณีศึกษาหนึ่งนะครับ ฟังเสียงร้อนๆมาดูดินฟ้าอากาศอุ้ยก็ร้อนอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนและก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน 28 คือวันพรุ่งนี้ถึง 31 มีนาคมคือวันจันทร์จะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ พรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงวันจันทร์ภาคใต้จะมีฝนเมื่อเพิ่มมากขึ้น แต่วันนี้นะครับทั่วทุกภูมิภาคส่วนใหญ่อากาศจะร้อนนะครับอาจจะร้อนที่สุดอีกวันหนึ่ง ภาคเหนือร้อนได้ถึง 39 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับภาคอีสานภาคกลาง ก็ระดับ 39 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครอาจจะสูงสุดได้ถึง 34 ถึง 36 องศาเซลเซียส
วันนี้ร้อนนะคะ
ค่อนข้างร้อนมากนะครับท่านผู้ชม มีแผ่นดินไหวแจ้งสั้นๆนะครับว่ามีแผ่นดินไหวที่ไต้หวันนะครับ 4.3 ริกเตอร์
เกิดขึ้นเมื่อตอนตี 3:44 นาทีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะที่ไต้หวัน 4.3 ริกเตอร์ ความลึกจากระดับผิวดิน 20 กิโลเมตรค่ะ
ท่านผู้ชมครับพาไปดูปัญหาซึ่งคงไม่ใช่เรื่องเล็กละครับเป็นเรื่องของโลนตัวโลนเนี่ยแหละครับ กับเด็ก3 ขวบเกิดขึ้นที่สกลนคร ไปพบว่าไปฝังในตาของเด็ก3ในขอบตา ของเด็ก3 ขวบ
ค่ะ
เห็นบอกว่าหลายตัวเลยทีเดียว อันนี้คุณเสนจุมพานะครับเข้าพบนักข่าวของเรา ขอให้ช่วยประสานงานหลังจากพบคือคุณเสนบอกมันเหมือนสัตว์ประหลาดขนาดจิ๋วลักษณะคล้ายเห็บหรือโลนฝังอยู่ในเปลือกตาของหลานสาวซึ่งอายุแค่3 ขวบ
นักข่าวไปดูมันก็เล็กมากจริงๆเป็นจุดสีดำเล็กๆนะคะความโตสักประมาณ 0.1 มิลลิเมตรต้องเอากล้องที่ใช้สำหรับส่องพระก็คือเหมือนแว่นขยายเนี่ยค่ะส่องดูก็จะเห็นว่ามันมีการเคลื่อนไหวไปมาเป็นสีน้ำตาลอมดำมันลักษณะดูเหมือนจะมี6ขาและมีหนวด2ข้างคุณเสนเนี่ยบอกว่าใช้ครีมคีบหนีบออกมาจากเปลือกตาของหลานสาวเนี่ยเป็นประจำคือมันจะอยู่ที่โคนขนตาของหลานสาวคีบออกเนี่ยคีบตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเพราะว่ามันมาเรื่อยๆ
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วมันก็มีไข่ด้วยทีนี้ก็เริ่มเกรงว่าเดี๋ยวหลานจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวอาจจะทำให้ตาบอดเนี่ยนะคะแล้วก็กลัวมันจะไปติดคนอื่นด้วยแล้วตอนนี้น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนักข่าวของเราเลยเอาตัวนี้ไปให้คุณหมอปรเมศกิ่งโก้สาธารณสุขสกลนครดู แล้วก็พากันมาตรวจสอบที่บ้านของคุณลุงเสนก็เป็นบ้านไม้ยกสูงไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรนอกจากไก่แล้วผู้ปกครองก็ยืนยันด้วยว่าเด็กไม่เคยสัมผัสไก่ ในเวลาต่อมาช่วงบ่ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลสกลนครคุณหมอเรืองศักดิ์ไครบุตรเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคตาก็ตรวจสอบอาการของน้องนะคะคือน้องเนี่ยตาอักเสบไปเลยข้างหนึ่ง ผู้ปกครอง
เป็นยืดเยื้อก็เรียกเรื้อรังอ่ะ
ใช่ ค่ะเคยพามารักษาหลายครั้งคุณหมอก็ให้ยาป้ายแล้วก็หยอดตาไปยาหยอดตาปรากฏว่าตัวที่พบเนี่ยค่ะพอคุณหมอตรวจดูมันคือโลน
โลนเนี่ยปกติจะพบที่อวัยวะเพศนะฮะ
คือมันจะอาศัยอยู่บริเวณที่ขนหนาๆ คุณหมอบอกว่าขนคิ้วหรือว่าขนตาเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
คือปกติการติดต่อเรื่องโลนมันจะติดต่อกันทางการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ขณะที่เชื้อมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ขนที่หนาเพราะฉะนั้นขนตาขนคิ้ว มันก็มีโอกาสที่จะติดเหมือนกัน น้องไบรท์
และอย่างน้องเนี่ยมันคือแน่นอนมันไม่ใช่การติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่น้องอาจจะไปนอนเตียงหรือใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับคนที่มีเชื้ออยู่ หรือไปใส่เสื้อผ้าของคนที่ติดเชื้อหรือนั่งบนโถส้วมที่มีเชื้ออยู่คุณหมอบอกมันก็เกิดขึ้นได้นะคะการป้องกันเนี่ยก็คือต้องกำจัดไข่อาจจะใช้เล็บเนี่ยหยิบออกแล้วก็ให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนที่นอนใหม่ให้สะอาดเครื่องใช้เครื่องนอนเสื้อผ้าเอาไปซักเอาไปต้มเอาไปอบเพื่อทำลายล้างไข่มัน
อุ้ย น่าสงสารนะฮะเนี่ย อายุแค่3 ขวบเองนักข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคผิวหนังนะครับคุณหมอสุทัศน์ดวงดีเด่น คุณหมอบอกโอกาสที่ผู้ป่วยจะติดเชื้อตัวโลนบริเวณดวงตาสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่ายากมาก เพราะปกติแล้วตัวโลนจะอาศัยอยู่บริเวณขนที่อวัยวะเพศซึ่งเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตรวจพบในเด็กคนนี้อาจจะมีตัวโลนแพร่พันธุ์อยู่บริเวณขนตาหรือขนคิ้ว การติดต่อก็อาจจะมาจากการสัมผัสไปนอนเตียงหรือใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับคนที่ติดเชื้อหรือใช้เสื้อผ้าร่วมกันหรือนั่งบนโถส้วมที่มีเชื้อ สัมผัสแล้วไม่ได้ทำความสะอาดเช็ดหน้าเช็ดตา ทำให้กลายเป็นการเพาะพันธุ์และแพร่เชื้อ ก็อาจจะต้องเรื่องย้ำเรื่องการรักษาความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้หมักหมมเนี่ยมันก็จะเกิดการแพร่พันธุ์ค่อนข้างเร็ว
ค่ะอาการคือคันบริเวณที่ติดเชื้อนะคะ
นั่นแหละฮะ
อย่างน้องแน่นอนน้องก็ต้องคันที่ตา
แล้วก็เปิดว่าคือตัวโลนเนี่ยมันดูดเลือดด้วยนะฮะ
คือมันอยู่ในเชื้อโรคประเภทเดียวกับหิดกับเหาอะค่ะหิดจะพบตามง่ามมือง่ามเท้าเหาพบที่เส้นผมส่วนโลนพบได้ตามตัวโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องรักษาความสะอาดนะคะ
ก็พบแพทย์
คนใกล้ชิดใช่ที่สงสัยว่าอาจจะสัมผัสเนี่ยก็จะต้องได้รับการตรวจอย่างละเอียดค่ะเพราะมันต้องกำจัดไข่ด้วยนะคะเครื่องใช้ก็ต้องมาล้างทำความสะอาดตากแดดอบ ให้มันตาย
เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูเหตุการณ์ซึ่งมีการร้องเรียนกันที่จังหวัดลำปางเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
หลังจากกรณีมีการเอาภาพมาร้องเรียนกับนักข่าวนะครับว่า เอาลูกวัย10 ขวบเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแจ้ห่มที่ลำปาง แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่มารักษา ก็มีการเอาบุตรชายมานอนรออยู่กับพื้นเลยที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล ข่าวระบุว่าพ่อเนี่ยต้องออกไปบีบแตรรถเรียกเจ้าหน้าที่ออกมา ล่าสุดนะครับน้องไบรท์ครับก็ปรากฏว่าทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอพระรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง
คุณหมอประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นะคะก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า สั่งให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่มทำรายงานชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ตั้งกรรมการเพื่อที่จะสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรพร้อมทั้งสั่งให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลแจ้ห่มด้วยเพื่อที่จะดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในคืนนั้นแต่เบื้องต้นคุณหมอประเสริฐรองสาธารณสุขแพทย์จังหวัดลำปางระบุว่าได้รับการชี้แจงว่าช่วงเช้ามืดวันที่เกิดเหตุเนี่ยโรงพยาบาลแจ้ห่มมีบุคลากรอยู่ครบแต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไปอยู่คนละส่วนของห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะ
ก็แก้ไขปัญหากันไปอาการของน้องเนี่ยตอนนี้คือ
ทรงตัว ทานอาหารเหลวได้ต้องรอการตรวจแล้วก็ประเมินอีกครั้งหนึ่งคือน้องอาจจะเป็นไส้ติ่งนะคะ
แต่ก็เป็นกรณีที่พูดจากันทำเอาเข้าใจกันดีกว่าเนี่ยน้องไบรท์ครับ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยเนี่ยนะฮะ 7:09 น.ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ